สวัสดีครับ ร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีครับ วันนี้ขออนุญาตรีวิวส่งงานครับอีซูซุสองพัน สิบแปด สิบเก้านะโฉมนี้นะตัวสูงนะครับ วันนี้มาทำการเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยาง แล้วก็จัดทรงย้ายแหนบจากทางร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีนะโอ้โหแบบทรงสวยมากนะก็ก่อนอื่นก็เป็นตัวสูงย้ายแหนบเลยฮะเนาะก็งานกล่องก็เป็น ซี เอ็น ซี ครับด้านหน้าใส่สตัดปรับเกลียวครับตัวนี้อ่าตั้งแก้เพลา งัดเพลายันให้ด้วยครับเดินหน้าถอยหลังล้อกึ่งกลางครับทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะฮะก็ด้านหน้า โหลดสองนิ้วครับด้านหลังนะฮะโหลดสี่นิ้วครับสเต็ปหน้าสองหลังสี่ไซส์ยางก็สองห้าทับห้าครับตัวนี้เป็นล้อไทยยางไทยด้วยครับเดี๋ยวเรามาดูครับนะเดี๋ยวดูทรงก่อนนะเป็นไงทรวดทรงของเอวหน้าสองหลัง สี่นะฮะนี่ล้อกึ่งกลางไม่มีเดินหน้าไม่มีถอยหลังนะครับนี่ตรงกลางซุ้มให้เลยนะฮะนี่ตั้งเพลาแก้เพลางัดเพลายันให้ด้วย ก็พิเศษเดือนนี้นะครับล้อใหม่ยางใหม่นะครับจัดทรงนะฮะแล้วก็มีการตั้งศูนย์ให้ฟรีด้วยนะครับนะก็โปรโมชั่นเดือนนี้ก็จองผ่านเพจรับส่วนลด สองพัน บาทนะครับเดี๋ยวเรามาดูล้อหน่อยนะ ล้อที่ทูนะครับกว้างเก้าออฟเซ็ตศูนย์ทั้งสี่ล้อนะครับนี่สีดำเงาหยอดหยอดแดงนะฮะแล้วก็ยางนะครับเป็นเลนโซ่ครับ ดี วัน นะครับ สองห้าห้าทับห้า อาร์ สิบแปด ครับสเต็ปแบบหน้าสองหลังสี่ยางเส้นนี้ล้อเส้นนี้เหมาะมากครับของแถมก็ครบครับ ครบดุมน็อตล้อปลอกกันสั่นครอบเบรกครับนะตั้งศูนย์ให้ด้วยนะครับจัดทรงที่นี่ ห้าพัน บาทจบเลยนะฮะนะก็ถ้าเป็นล้อใหม่ยางใหม่ก็ลด สองพัน บาทครับจองผ่านเพจนะอ่าขออนุญาตส่งงานนะขอบพระคุณลูกค้าจากทางพันทองนะนะ ก็มาที่ร้านเราเดิมทีมาขอบยี่สิบนะฮะ จัดให้จบๆเป็นขอบสิบแปดสายยีราฟแคะหมอบๆเลยฮะนี่ก็ไม่หมอบนะก็เป็นทรงยีราฟนะขอขออภัยนะเป็นทรงยีราฟนะฮะ สวยๆเลยครับนะ กว้างเก้านะข้อดีก็คือแบบ สับหน้ามาหลังหลังมาหน้าได้เลย ไม่ต้องถอดยางนะฮะสับมาทั้งล้อทั้งยางได้เลยนะครับทรงสวยกลับบ้านหล่อๆปีใหม่นะครับขอบคุณทีมงาน ท้ายแรงบ่อนะครับวัยรุ่นร้านลาบนะก็มาใช้บริการกันเยอะนะครับทีมงานนี้นะก็ขอบพระคุณมากนะครับสำหรับพี่ที่แนะนำมานะ ก็ร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีนะครับมาที่นี่จบเลยครับชุดนี้ สามหมื่นกว่าบาทครับเทิร์นล้อเดิมนะชุดนี้เพิ่มแค่ สองหมื่นสี่พัน เองนะนี่ล้อเดิมเทิร์น สองหมื่นสี่พัน เองนะฮะจบสวยๆราคาถูกๆครับก็ฝากไว้ด้วยครับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีครับสวัสดีครับ